คือจริงๆอ่ะเพราะว่านักร้องมันมีมีอยู่สองแบบ คือแบบหนึ่งคือ ส่งพลังไปถึงคนดู เหมือนตูนบอดี้สแลม กับนักร้องที่ดึงคนดูมาหาตัวเขาคือออฟปองศักดิ์เพราะฉะนั้นเนี่ยเพลงไม่รู้จะอธิบายยังไงเนี่ยมันจะเป็นเคสออฟก็คือ เรายืนร้องนิ่งๆแล้วดึงคนดูมาอยู่ที่เราเสียงร้องสำคัญมากเมื่อกี้อย่างที่ดูก็คือเสียงร้องเด่นออกมาเลยกว่าเครื่องดนตรีชิ้นอื่นถูกป่ะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือ ก็ถ้าเศร้าได้ นักร้องร้องเศร้าเปียโนมาเศร้ากีตาร์แหนงเศร้าเนี่ย มันก็จะแบบโอ้โห มันก็จะเป็นสอง feeling ซึ่งซึ่ง คนดูน่าจะโอเค
สวัสดีค่ะ เอ่ออะไรนะลืมชื่อเลยมั้ยปองแซด เบิร์ดครูเบลนะคะก็ เราถูกส่งมาขึ้นเขียงล้อเล่น <laughs> อ่ะวันนี้จะมีการเรียนการแสดงเล็กน้อยเพื่อที่จะใช้กับเพลงที่เราจะไปโชว์นะ การแสดงที่ดีมีแค่สอง มีกุญแจสำคัญนะคะสองอย่างคือจินตนาการ และความต้องการ เวลาเราเราจะเซตความต้องการอะต้องจินตนาการจากเรื่องที่มีมีมูลความจริงแต่ไม่ใช่เรื่องจริง เหมือนถ้าวันหนึ่งครูไปต้องไปเล่นเป็นบทถูกข่มขืนฉันก็ไม่จำเป็นต้องไปถูกข่มขืนก่อนเข้าใจปะแต่มันคือเทียบเคียงได้มันคือความรู้สึกอะไรความรู้สึกแย่ความรู้สึกเสียใจอับอาย อันนี้เป็นความรู้สึกอะไรในเพลงเนี้ย
คือแบบประมาณเหมือนทำผิดอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเลิกกันอะไรประมาณเนี้ยแล้วแบบอยากให้เขากลับมา
ต้องฝึกแล้วนะ ฟันธงไปเลยอย่าพูดประมาณนี้ประมาณนี้มันทำให้เราไม่ หนูก็จะประมาณเนี้ย เออจะร้องเพราะประมาณเนี้ย acting ประมาณเนี้ย เออถ้าจะให้ร้องเพลงนี้จะร้องให้ใคร ใช้เรื่องแม่แหละ แซดครูอยากให้แซดพูดเพลงนี้เดี๋ยวค่อยพูดนะคะ คนตรงหน้าของคุณเนี่ย แซดภาพที่แซดเห็นคือเขานอนนิ่งๆนอนเฉยๆ เขาไปจากเราแล้ว ค่อยๆพูดเพลงนะคะ พูดแบบสื่อสารจริงๆแซดต้องการอะไรจากคุณแม่ต้องการให้เขากลับมาใช่ไหมต้องการเขาตื่นขึ้นมาได้ยินใช่ไหม เขาไม่กลับมาเขาไม่มี reaction เขาไม่แม้ขยับตัวพร้อมแล้วค่อยๆพูดค่อยๆพูดนะ
ฉันไม่รู้เธอได้ยินฉันไหม แต่ละคำที่ฉันพูดออกไป ฉันไม่รู้เธอเข้าใจฉันไหมว่าฉันนั้นรักเธอแทบตาย ฉันไม่รู้เธอ ได้ยินฉันไหม ที่ฉันขอร้องให้เธอไม่ไป ฉันไม่รู้เธอเข้าใจฉันไหม ว่ารักเธอ จะไม่รู้จะอธิบายยังไง
เขาจะไปแล้วฉุดเขาให้อยู่นะลองไปหลับตาไปด้วย
เธอคือไฟส่องทาง
ลองไปด้วย
เธอคือทุกอย่าง
เอาเขาให้อยู่ ลองให้ได้
ของคนอย่างฉัน
ออกแรงกว่านี้อีก
มันไม่มีแสงใดในคืนที่ใจ ทุกข์ทรมาน
ลองเอาเขาให้อยู่ให้ได้
และฉัน ไม่รู้จะทนได้
ลองให้ได้ยังไม่ได้เขาจะไปแล้ว
ไหม กับชีวิตที่มันโหด
ปล่อยปล่อยแซดปล่อย
ร้ายเมื่อไม่มีเธอ
แล้วร้องอีก
ให้ฉันยอมเธอแค่ไหนยินดีจะทำให้หัวใจ
ดีไปเรื่อย
ของเธอเปลี่ยนให้เราไม่ต้องแยกไป ฉันนั้นรักเธอมากแค่ไหนเธอคงไม่เคย ได้เข้าใจโปรดฟังไว้ฉันรักเธอ ฉันรักเธอจนไม่รู้ ไม่รู้จะอธิบายยังไง
ยืนขึ้น โหยก่อนนะโหยก่อนยืนขึ้น อีกรอบหนึ่ง ลองให้คุณแม่
และฉัน ไม่รู้จะทนได้ไหมกับชีวิตที่มันโหดร้าย เมื่อไม่มีเธอ ให้ฉันยอมเธอแค่ไหน
เขาต้องไปแล้วจะร้องเพลงนี้ให้เขาอยู่
ยินดีจะทำให้หัวใจ
เขาต้องไปแล้ว
ของเธอเปลี่ยน
อย่าอย่าเปลี่ยนอารมณ์ตัวเองดีแล้วไป
ให้เรา ไม่ต้องแยกไป ฉันนั้นรักเธอมากแค่ไหนเธอคงไม่เคย
เขาต้องไป อย่า อย่าเปลี่ยนอารมณ์หนูมาแล้วหนูมาแล้วถูกแล้วแซดถูกแล้ว
ได้เข้าใจ โปรดฟังไว้
ดี เขาต้องไปแล้ว
ฉันรักเธอ
เขารู้แล้วว่าหนูรักเขา
ฉันรักเธอ จนไม่รู้ ไม่รู้จะอธิบายยังไง
ดีอย่าอย่าเปลี่ยนอารมณ์ไปเรื่อยๆร้องร้องร้องต่อไปร้องเพลง แม่เขารู้แล้วร้องเพลงต่อ เร็วร้องต่อเร็ว ร้องมา ร้อง
และฉัน
ดีร้องไป
ไม่รู้จะทนได้ ไหม
หนูต้องอยู่ได้
กับชีวิตที่มันโหด
อยู่ได้หนูอยู่คนเดียวได้ร้องต่อ เมื่อไม่มีเธอถูกปะ ร้องไป เอาให้ได้เร็ว
ไม่มีเธอ
ไม่มีแม่หนูก็อยู่ได้ ร้องต่อ
ให้ฉันยอมเธอแค่ไหน
หนูทำมาเยอะแล้วหนูเป็นลูกที่ดีมาตลอด
ยินดีจะทำ ให้หัวใจ
หนูเก่งมาก
ของเธอเปลี่ยน ให้เรา
ต้องไป อืม
ไม่ต้องแยกไป
ต้องแยกหนูต้องอยู่คนเดียวให้ได้
ฉันนั้นรักเธอมากแค่ไหน
รู้แล้ว
เธอคงไม่เคยได้เข้าใจ
เข้าใจ
โปรดฟัง
อืม
ฉันรักเธอ ฉันรักเธอ ฉันไม่รู้ ไม่รู้จะอธิบายยังไง มันเหมือนแบบว่าทำให้เป็นมันชัดเจนขึ้นแบบมากๆอ่ะเหมือนเพราะมันมีตัวตนมีแบบ มีเรื่องราวอะไรประมาณเนี้ยค่ะเหมือนปกติเราก็ร้องตามเนื้อแต่เราก็พอเข้าใจนะว่าเนื้อแบบต้องการจะสื่ออะไรประมาณเนี้ยค่ะแต่ว่าคือมันไม่ชัดเจนขนาดเนี้ย เหมือนนี้แบบชัดเจนมากว่าเราสื่อให้ใคร เรา อะไรอย่างเงี้ย
เสื้อผ้าหน้าผมวันนี้ค่อนข้างโอเค อันเนี้ยเราต้องแล้วแต่ character ว่าแต่ละคน มี character แบบไหนก็อยากให้แต่งประมาณนั้น แต่ว่าอยากให้มันมีจุดที่มันแบบ ลิงก์กันได้ประมาณหนึ่ง ตอนเนี้ยเรารู้แล้วว่า ห้า คนเรารู้แล้วว่า character เราคือเท่บวกน่ารัก เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวกลับไป ดู ส่วนคนนี้ก็ อีกนิดนึง เพราะอันนี้ก็ดูใกล้เคียงกันเหมือนแบบเพิ่งเลิกงานมาเล่นดนตรีอะไรเงี้ย
วันนี้นะครับเรามาเดินเลือกซื้อเสื้อผ้าจะเปลี่ยนลุคครับ
มันต้อง
อันดับแรกเราเราต้องมีแจ็คเก็ตกันก่อน เพราะว่า ยังไงถ้าเราใส่เสื้อยืดธรรมดาถ้าใส่แจ็คเก็ตเข้าไปมันก็ดูดีอยู่แล้ว
ว่าเป็นไงบ้างตัวเนี้ย
นี่เหรอ
เอาปะ
ก็โอเคนะ
แต่กูชอบนะเว้ย
ชอบใช่ป่ะ
แต่กูว่ายังไม่ค่อยเฟี้ยวอ่ะ
เออ ลองดูดิ
ไหนลองดูดิมันใหญ่ไปหน่อย
โทนมืดๆหน่อยชอบโทนมืดๆจะได้ดู พุงพุงน้อยๆนิดนึง <laughs> อะไรประมาณนี้
กูว่าทางทางร้านคงโอเคแล้วแหละ มึงเลือกกันขนาดนี้
ตั้งแต่รู้จักกันมาพี่วันนี้พี่ดูดี
กูว่าเออ เลือกเลือกเลือกทั้งหมดแล้วเออก็อันเนี้ย กูว่า
คือ ไม่กูลองแล้วตัวอื่นมัน
มั่นใจปะ
แต่แล้วมั่นใจ
เออเอาเอาไปเลย
ไงนี่
work work ก่อนกูเห็นมึงเลือกมากี่กี่ชุดละ
เยอะเงิน
เออ
ก่อนที่จะหาตัวเองเนี่ย
เออชุดเนี้ยเดี๋ยวมึงหาเสื้อในแล้วเปลี่ยนกางเกง
เสื้อในใส่สำหรับผู้หญิงใช่ไหม
เออเสื้อเรา
โอเคเข้าใจ
แล้วสอง
เรื่องเสื้อผ้าเนี่ยป๊อปมองว่า วันนี้ค่อนข้างโอเค วันนี้ต่างคนต่างมี character ถ้ามีความ น่ารักหรือมีความเป็นผู้หญิงได้สักนิดนึงเนี่ยจะดี สไตล์อังกฤษน่าจะเหมาะ ดูมีความเป็น grunge หน่อยๆ แต่ก็ยังมีแอบหวาน จุดแข็งของเราคือ หนึ่ง เป็นผู้หญิง สอง อายุ สิบสาม สาม เล่นดนตรีได้ เอาจุดแข็งสามอันเนี้ยมาให้อยู่บนเวที
We have to have a theme, a theme, a theme, you know.
Yeah. We have to look like thirteen years old girl.
Colorful.
Yes.
But not too much.
Mm.
Can you try it?
You can try it.
Yes. Yeah.
Um,
Yeah. But we have to choose a shirt.
Yes.
Wait.
Wait.
What? Wait, wait, wait.
What about this one?
Oh yeah. Yeah, just try it.
วันนี้ก็ลองหลายสไตล์แล้วค่ะ
ก็แปลกๆนะคะ แต่ละสไตล์ก็แปลกๆทั้งนั้น
หนึ่งสองสามออกมาเลย
Woo!
Is that now?
เออก็สวยดีเนาะ
Um, a bit too hip hop.
Dancing girl.
มีสไตล์หนึ่งอะค่ะที่หนูใส่ตอนสุดท้ายอะค่ะ เห็นเพื่อนบอกว่าโอเคใช่ไหม
ใช่ เป็นสไตล์โรงเรียนอะไรแบบนี้ค่ะ
ค่ะ ก็เหมาะกับเด็กนักศึกษาที่อายุสิบสามปีค่ะ แต่ว่าคิดว่าเราน่าจะใส่อะไรเพิ่มไป เพราะว่าแค่นักศึกษามันดู
อืม
ไม่พอ
อาจจะดูร็อกหน่อยเนาะแบบแหวกแนวหน่อยอะไรแบบเนี้ย